เมื่อเวลา 13:30 น.วันนี้พันตำรวจโทกุศลสิทธิขันแก้วพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมได้เข้าตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิตในห้องเช่าแห่งหนึ่งในซอยจันเจริญสุขตำบลหมักแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะได้เปิดประตูห้องหมายเลข 8 ค่ะก็ต้องผงะเลยนะคะเพราะว่ามีกลิ่นเหม็นโชยออกมาที่พื้นห้องค่ะพบศพของนายทานล้าพรมอายุ 48 ปีชาวบ้านดอนอุดมตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 วันสภาพศพไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกง3ส่วนนอนหงายอยู่กลางห้องค่ะ ขณะเดียวกันค่ะนางสุทธิวัฒน์อายุ 71 ปีซึ่งเป็นแม่ของผู้ตายค่ะเปิดเผยว่าครอบครัวนี้มีลูก3คนค่ะคนตายเป็นคนสุดท้องเข้ามารับจ้างแบกกระสอบข้าวในตัวเมืองอุดรค่ะแล้วก็มาเช่าห้องอยู่คนเดียว ส่วนแม่นั้นนะคะขับซาเล้งเก็บขยะแล้วก็ของเก่าขายได้เงินมาก็เอามาให้ลูกชายครั้งละ 50-60 บาทบ้าง ไม่ได้เอามาให้ทุกวันค่ะก็มีการคุยกับลูกชายครั้งล่าสุดก่อนสงกรานต์คือวันที่ 12 เมษายนแวะเอาเงินมาให้ลูกค่ะบอกกับลูกชายว่า เราต้องผ่านสงกรานต์ไปให้ได้เพราะครอบครัวเราจนและอยากเอาเงินไว้ให้ลูกชายเที่ยวสงกรานต์จากนั้นก็ไม่ได้มาหาลูกชายอีกเลยค่ะจนตอนเที่ยงของวันนี้ค่ะแวะมาหาลูกชายหวังว่าจะเอาเงินมาให้ใช้แต่ก็ได้กลิ่นเหม็นตอนแรกนะคะคิดว่าลูกชายนั้นน่าจะไม่ได้ล้างถ้วย พอส่องหน้าต่างดูเท่านั้นค่ะเห็นลูกชายนอนอยู่ก็ตกใจมากยอมรับว่าลูกชายเขากินเหล้าเยอะอาจจะลงแดงตายก็เป็นได้ ขณะที่ตำรวจและแพทย์เวรชันสูตรศพค่ะคาดว่าผู้ตายน่าจะดื่มเหล้าหนักประกอบกับอากาศที่ร้อนทำให้หัวใจล้มเหลวจนเสียชีวิตและเนื่องจากอยู่ที่ห้องคนเดียวจึงไม่มีผู้พบเห็นหลังจากชันสูตรศพได้มอบศพให้แม่นำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ
กี่โมงที่เจอครั้งสุดท้าย
วันที่12
ประมาณ
ประมาณบ่าย 2นี่แหละ
คุยอะไรกันน่ะ
ก็บอกว่า เห็นหรือยังลูก
คุยอะไรกันน่ะ
ก็บอกว่า เราจะต้องผ่านสงกรานต์ให้ได้
เพราะอะไรถึงต้องผ่านให้ได้เพราะอะไร
เพราะว่าเราไม่มีเงิน แม่ก็เงินหมด แม่แบ่งลูกไม่ได้
อืม อ๋อเขาเคยปรึกษาแม่ไหมว่ามีปัญหาเรื่องเงินหรือมีปัญหาเรื่องอะไรเคยปรึกษาไหม
ช่วงเดือนกรกฎาคมเขาถูกตัดสิทธิ์ไอ้นั่น เขาถูกตัดสิทธิ์บัตรประชารัฐ
เขาก็เลยเสียใจเปล่า
ไม่รู้มันผอมลงผอมลงผอมลง
ไม่กินข้าว